น้ำส้มจากน้ำส้ม คั้นเองใหม่ๆ สดๆโบ้เลยสมันแต่เลย ผลิตภัณฑ์เชอร์มานคอลลาเจน ใส่น้ำดื่มหรือกาแฟกาแฟ ถ้วยชากาแฟหรือน้ำส้มก็ได้นะคะ ใส่ดื่มให้เป็นประโยชน์เพื่อสุขภาพนะคะ จะได้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แก้เจ็บปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ดื่มแล้วจะหายปวดเมื่อยนะคะทำให้ผิวดีผิวสวยด้วยนะคะ แก้สิวแก้ฝ้าได้ด้วยนะคะ คอลลาเจนใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ออกมาใกล้ๆก่อนนี่ไหมนี่ ใส่ไปเลยค่ะนี่ใส่ไปหนึ่งช้อนตวงนะคะทำให้สามีกินเสียงระฆังไหมได้ยินเสียงระฆังไหมเลือดสมัยแต่เลยค่ะ คนเลยค่ะ คนเลยค่ะ จะใส่กับน้ำร้อนหรือน้ำเย็นได้หมดนะคะ ละลายง่าย ไม่มีสีไม่มีกลิ่นทานง่ายนะคะ ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ให้คุณสามีคุณสามีทำงานหนัก คุณสามีทำงานหนักนอกบ้านเห็นไหมอยากจะเอาไปให้คุณสามีดื่มให้กินให้โชว์นะคะ พูดผิดพูดถูกอย่าว่ากันนะคะ คอลลาเจนเชอร์มาน คอลลาเจนเชอร์มาน ดื่มเพื่อสุขภาพ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพียงราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีโอนปลายทางนะคะ มีโอนปลายทางเน้น มีปลายทางนะคะ ไม่รู้พูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ากันนะคะนี่ โอนปลายทางนะคะ เน้นคอลลาเจน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แก้เจ็บปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกตามร่างกายนะคะ แก้ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำให้ผิวสวยผิวดีผิวเด่นนะคะ เป็นสิวเป็นฝ้าก็จะหายไปปวดเมื่อยตามร่างกายก็จะหายไปนะคะ อย่าลืมดื่ม อย่าลืมทานกันนะคะ ซื้อติดบ้านไว้ให้คนแก่ให้คนชรากินนะคะ มันเลิศสแมนแตนเลยค่ะ ให้หนุ่มสาวกินก็ได้นะคะ แก้สิวแก้ฝ้านะคะ คนแก่กินก็แก้เจ็บปวดร่างกายปวดเมื่อยตามร่างกายดื่มแล้วจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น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 เบลเลยสแมนแตนเลย ไปแล้วนะคะ คอลลาเจนเบลคอลลาเจนคอลลาเจนจะให้คุณสามีดื่มเบลคุณสามีทำงานหนัก This collagen
Mm, juicy.
orange juice for my honey him work very hard เอาดื่มโชว์สินะ จะดื่มโชว์แล้วนะคอลลาเจน work hard and make very healthy right
Yeah, thirsty too.
thirty-two <laughs> work very hard I gonna show you what he work ดื่ม finish เลยนะนะเลือดสมันแต่ในเบย
Ah.
แข็งแรงสมบูรณ์ very juicy very cold very good นะ
Mm, sweet, beautiful.
นี่ คั้นเองน้ำส้มคั้นเอง
Oh,
เอ อ
very cold.
<laughs> cold is good นะ
Oh, brain freeze.
<laughs> ขึ้นสมองพะไงเบอร์เลยใช่ไหมจันเลยขึ้นสมองพะไงเอาดื่มให้มันหมดปุ่นน่ะเบอร์ทาปุ่นน่ะเอาดื่มให้มันหมดแล้ว finish come on กันนะ go แล้ว <laughs> มาแล้วใช่ไหมจัน ขึ้น สมอง
Brain freeze, ma.
ขึ้นสมองมันเบอร์เลยใช่ไหมจันเลยปุ่นน่ะ มันเย็นไงมันเย็นขึ้นสมองเรา โอ้ good boy finish and then you
Orange juice, the best drink in the world, isn't it?
yes because I make good orange drink อืมมา <laughs> Thank you มาแล้ว
Thank you.
ว่าสิให้บังพ่อใหญ่ทำงานพุ่นนี่เพิ่นปลูกต้นไม้ไงนี่พ่อใหญ่เพิ่นปลูกต้นไม้เห็นบ่เอาอันเพิ่นซื้อขี้งัวมาใส่เห็นบ่มองเห็นชัดบ่นี่ นี่ปลูกต้นไม้เพิ่นซื้อขี้งัวมาใส่เพิ่นเฮ็ดเองหมด เฮ็ดเองหมดคนเดียวพุ่นน่ะ เลิศสมันแตนเลย มื้อนี้วันหยังล่ะมื้อนี้วันจันทร์เนาะบ่นี่กบน้อยนี่เพิ่นเฮ็ดเองหมดเด้ เอาอันใส่ล้อ ใส่ล้อใส่หยังแล้วเพิ่นก็ทำความสะอาดเองเมียบ่ได้ยุ่งได้ยากนำโอ้ยเกิดมามีวาสนาผัวดีผัวรักผัวหลงหามันแดกดากมันนี่โอ้ยสมันคักซะเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดเอง เออข่อยละงืดผัวข่อย ขยันบ่อยู่บ่เซาเออ บ่เลิศสมันแตนเลยเนี่ยเพิ่นเอามาใส่นี่บ่อันนี้หมูอูดอูดอูดนี่เพิ่นก็มา ใส่อืมอืม
My brother.
เนี่ยเพิ่นว่าพี่ชายเพิ่นพี่ชายนี่น้องชายบ่ฮู้อะ เห็นบ่เพิ่นก็มาใส่ต้นไม้นี่เป็นต้นอันไอ้ฮันนี่แน่ไอ้คิ้วอยู่นะ <laughs> แล้วเสร็จมันแต่เลยมาสีดน้ำแต่คนมาท่านในสงกรานต์เดี๋ยวนี้พุ่นน่ะ not not สงกรานต์ yet อะ เห็นบ่เพิ่นก็ใส่ต้นไม้เพิ่นนี่ เลิศสมันแต่เลยพุ่นน่ะ เพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็สิมาหดน้ำหดหยังมัน เออเพิ่นแบบว่าเพิ่นเป็นสวนครัวนะเพิ่นแบบว่า <laughs> ดูแลสวนครัวเราพุ่นน่ะ ก็สมันแตนเลยพุ่นน่ะเพิ่นก็ใส่ใส่ต้นอันนี้ของข่อยนำบ่เพิ่นใส่หมดเลย เออ เนี่ยต้นนี้ของข่อยต้นบักนาวข่อย นี่ พุ่นน่ะ เลือดสมันแตนเลย ข่อยกับหัวก็กลับมาจากไปรษณีย์ เนาะ ข่อยไปไปรษณีย์ไปส่งของมื้อนี้วันจันทร์ไง พุ่นออกมาข้างนอกแล้วมื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์บัดนี้วันนั้นเสาร์วันอาทิตย์แฟนคลับเพิ่นสั่งอันครีมครีมแก้ฝ้าหลายโพด อืมวันนี้ยายพูดกับส่งวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ได้เนาะก็เลยไปส่งมื้อนี้อืมกลับมาพ่อใหญ่เฮ็ดงานแล้วพอดีบ่ ไปไปรษณีย์มา กลับมาพ่อใหญ่เฮ็ดงานแล้วพอดีเลยเห็นบ่เดี๋ยวเพิ่นก็มาใส่นี่เพิ่นสิปลูกหญ้าพร้อม เพิ่นขยันเด้พ่อใหญ่น่ะ นี่เพิ่นมาใส่ต้นอันต้นอันนี้นำนี่ ต้นนี้หยังก็ล่ะต้นอัน cherry blossom มาต้นซากุระนั่นน่ะนี่ ต้นซากุระ อยู่ซื่อๆบ่เป็นนี่ เขาเอามาเทให้มื้อเช้านี่เขาเอามาเทหม้องนี้ให้ล่ะ อืมเราก็ขนเข้าไปขนเข้าไปข้างในเฮ็ดคนเดียวหมด เออบ่ให้เมียได้ยุ่งยากนำน้องไทยก็บ่ได้ยุ่งยากหยังนำน้องไทยไปเฮ็ดงานพุ่นไปเฮ็ดงานแต่เช้าๆเออไปเฮ็ดงานแต่เช้าๆยายชมพู่ก็แพ็คของแพ็คหยังแพ็คครีมนี่ล่ะจ้าแพ็คครีมแพ็คหยังให้แฟนคลับ มันก็ไปส่งกลับมาพ่อใหญ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพอดีข้อยก็คั้นน้ำส้มให้ลาวกินเออคั้นน้ำส้มให้ลาวกินบัดนี้ข้อยก็สิไปเฮ็ดคลิปกินโซ่ข่อยได้บัดที่นี่เลือดสแมนแตนเลยพุ่นน่ะต้นไม้ข่อยอ่ะ อืม ไปแล้วพี่น้องสุขูสุคนอืม เดี๋ยวเขาไปกวนพ่อใหญ่อีกก่อน สิไปเราได้บัตรที่นี่คุณน่ะ เขามาในบ้านแล้ว พ่อใหญ่ข่อยอยู่ไสล่ะ ไปไปกินข้าวนำกันข่อยก็สิไปเฮ็ดกับข้าวบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวอยู่นี่เห็นบ่นั่นแล้วแล้วพ่อใหญ่เห็นบ่ บ๊ายบายก่อนไหมแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย แล้วเสม็นแตนเลย โอ้ยลืมให้เบิ่งลืมให้เบิ่งนกน้อยนี่นกน้อยข่อยนี่ ข่อยเอาขนมปังมาแช่น้ำบัดนี้อันนี้ข่อยเอาอันนี้มาวางไว้ไปซื้ออันซื้ออาหารนกซื้ออาหารนกมาวางไว้แม่มันก็มามาจิกกินแล้วก็ป้อนลูกมันอาหารนกอ่ะเห็นบ่ลูกนี่พ่อน่ะหิวแล้ววะ หิวอีกแล้วกินดี ดีกินได้กินดีเออข่อยละงึด เมื่อข่อยป้อนมันจะเข้าก่อน เอาลูกนะ เอาบ้าอีกยิงอีก เอาเอาอยู่เอาอยู่ นึกว่าสิยิง มันหิวดีคือหยังนี่กินดีมันตัวใหญ่ ไม่ให้แฟนคลับเบิ่งดูเลยตัวใหญ่เอาถึงอ้าปากเอาอยู่เอา ที่ให้แฟนคลับเบิ่งนี่ลูกว่าตัวใหญ่ซ้ำไหนแล้ว ให้แฟนคลับเบิ่งดูล่ะตัวใหญ่ซ้ำไหนแล้วลูกล่ะ เห็นบ่ แม่เพิ่นก็อยู่หันน่ะเห็นบ่หั่นน่ะแม่เพิ่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นแม่เพิ่นอยู่อยู่เห็นบ่เห็นบ่นั่นแม่เพิ่นห้องหาลูกเพิ่น เพิ่นมาอยู่มาเฝ้าลูกซุมือ อืมมาเฝ้าลูกซุมือเห็นบ่แม่เพิ่นอยู่หั่น ตรงนั้นนั่นน่ะมันยังบินบ่ทันได้ ว้ายหิว <laughs> แม่เพิ่นมาเฝ้าซุมือเพิ่นนะโอ้ย คันเป็นคนเพิ่นก็สิว่าโอ้ขอบคุณหลายๆที่ดูแลลูกข่อยก็สิว่าล่ะเนาะเห็นบ่ นี่มันก็มาเฝ้าลูกมันเวลายายผู้เขาไปข้างในเนาะบ่มีผู้ใดอยู่มันก็มาเอาอาหารให้ลูกมันกินมันก็มาอันจิกอันที่ว่าอันอาหารนกแหมหรือขนมปังน่ะจิกใส่ปากลูกมันเห็นบ่ เลือดใส่มันแตนเลยบ่มันบินบ่ทันได้ได้